สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอพี่นนท์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะครับมาสอนพับจรวดเร็วแรงนะครับผมตัวนี้เลยนะครับผมน้องๆขอเข้ามาเยอะมากนะครับผมจรวดแรงๆพับง่ายๆนะครับผมตัวนี้เลย เมื่อต้นคลิปพี่นนท์ก็ปาไปให้ดูแล้วนะครับผมว่าแรงขนาดไหนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมกระดาษ เอ สี่ มาหนึ่งแผ่นนะครับผมในการพับจรวดตัวนี้นะครับจากนั้นนะครับผมให้เราพับครึ่งกระดาษแนวยาวนะครับ ปึ๊บ เล็งตรงแล้วก็รีดได้เลยนะครับผม ปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมพอเราได้ในลักษณะแบบนี้เราก็เปิดมามาวางในแนวตั้งแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเอาขอบนี้มาชนกับขีดด้านในนะครับผมพับสามเหลี่ยมเข้านั่นเอง ปึ๊บเล็งตรงแล้วก็รีดนะครับ โอเคอีกข้างนึงก็เหมือนกันเลยนะครับผม ปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะแบบนี้นะครับผมจากนั้นนะครับให้เราพับเข้าอีกทบหนึ่งแบบนี้เลย แล้วก็รีดนะครับ ปึ๊บเราจะพับแบบนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับผม พอเราเล็งตรงแล้วนะครับผมเราก็รีดได้เลยนะครับผมปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับ ให้เราพับเข้ามาประกบกันแบบนี้เลยนะครับผม ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้นะครับผม ให้เรามาวางในลักษณะนี้นะครับผมจากนั้นนะครับนำไม้บรรทัดมาวัดนะครับผมสามเซนติเมตรนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับผมสามเซนติเมตรทำสัญลักษณ์ไว้นะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนี่แบบนี้เลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็เอากรรไกรนะครับผมตัด ตามสัญลักษณ์ที่เราทำไว้เลยนะครับผมตัดกระดาษตรงนี้ออกเลยนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมอันนี้ทิ้งได้เลยโอเคจากนั้นนะครับผมให้เราเปิด กลับมานะครับในลักษณะนี้เลยนะครับผมโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราก็พับลงมานะครับปึ๊บ นี่นะครับผมมาชนด้านล่างแบบนี้เลยนะครับเหลี่ยมบนมาชนด้านล่างนะครับ ก็ทำการรีดได้เลย ปึ๊บ นี่ พอรีดแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเด้งขึ้นมานะครับผมให้เรารีดด้านข้างอีกหนึ่งรอบนะครับ ปึ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็พับตัวนี้ขึ้นไปเลยนะครับผมพับขึ้นไปนะครับมาชนมุมตรงนี้พอดีนะครับผมตรงตรงนี้นะครับ นี่ในลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็พับขึ้นปึ๊บ นี่แบบนี้เลยนะครับผมขีดกลางก็ให้ตรงเหมือนเดิมนะครับ ขีดกลางยังตรงอยู่นะครับผมแล้วก็รีดปึ๊บ โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมจากนั้นนะครับ เราก็จะพับด้านข้างเข้ามานะครับผมด้านข้างตรงนี้นะครับ พับเข้ามาด้านในนะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับมาชนกับขีดด้านในนะครับผม เราต้องการพับ ลงมาแบบนี้เลย ปึ๊บ นี่นะครับผมในลักษณะนี้นะครับเราก็รีดด้านบนนะครับผม ปึ๊บตรงหัวนะครับ ตรงนี้นะครับผมเราก็เอานิ้วแหย่เข้าไปแบบนี้นะครับปึ๊บ แล้วก็กดลงแบบนี้นะครับปึ๊บนี่ ตรงนี้ก็จะเฉียงเข้ามาตรงนี้เป็นมุมแหลมพอดีเห็นไหมครับทุกคนปึ๊บ แล้วก็กดลงนะครับแล้วก็ค่อยๆรีดด้านข้างปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผม อีกข้างก็เหมือนกันนะครับผมพี่นนท์ทำให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ให้เราทำการพับเข้าแบบนี้นะครับ ปึ๊บ เราก็รีดนะครับผมปึ๊บเราก็รีดเฉพาะด้านบนนะครับด้านหัวนะครับผมแบบนี้เลยปึ๊บโอเคพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผม เราก็เอานิ้วแหย่ตรงนี้นะครับนี่ในลักษณะนี้เลย แล้วก็กดลงนะครับผม ปึ๊บนี่ตรงนี้ให้แหลมนะครับเห็นไหมนี่ให้แหลมทั้งสองข้างเลยแบบนี้นะครับปึ๊บ โอเคพอได้ในลักษณะนี้นะครับผมเราก็รีดด้านข้างได้เลย ปึ๊บ นี่สองข้างก็จะเหมือนกันแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผมพอได้ในลักษณะนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะพับเข้ามาประกบกันแบบนี้นะครับผมปึ๊บ นี่พับเข้ามาประกบกันนะครับ บีบหัวให้แหลมปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมปึ๊บ โอเคจากนั้นนะครับผมให้เราพับปีกลงมานะครับผมเราจะเอาขอบนี้นะครับมาจนขีดด้านล่างเลยนะครับผมทำการพับลงเลย ขั้นตอนนี้ก็คือพับปีกนั่นเองนะครับ ปึ๊บนี่พับลงมาแบบนี้เลยนะครับ ตรงหัวค่อนข้างแข็งนะครับผมใช้แรงนิดนึงนะครับปึ๊บ นี่พอตรงแล้วเราก็รีดได้เลยนะครับปึ๊บ อีกข้างก็เหมือนกันนะครับผมพลิกกลับมา นี่นะครับผมแล้วก็พับ ตรงนี้กระดาษมันเหลือนิดเดียวนะครับผมมันแข็งมากนะครับ ใช้แรงนิดนึงนะครับปึ๊บ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมแล้วก็พับลงไปปุ๊บ เราก็รีดให้เท่ากันนะครับปุ๊บนี่ในลักษณะนี้เลยครับผม เปิดออกมาครับนี่เห็นไหมก็จะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม เร็วแรงแน่นอนนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ในลักษณะนี้เลยนะครับผมจากนั้นนะครับเราก็จะพับปีกด้านข้างขึ้นด้วยนะครับผมพับตรงในแนวนี้เลยนะครับปุ๊บ นี่เห็นไหมจะได้ในลักษณะนี้เลยนะครับผม พับมาถึงเหลี่ยมตรงนี้พอดีนะครับทั้งสองข้างนะครับปึ๊บตรงนี้ก็จะตรงเลยนะครับผม ปึ๊บนี่ นี่เลยครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจรวดเร็วแรงนะครับผมพับง่ายด้วยนะครับโอเคครับผม นี่เลยครับผมก็เหมือนกันเลยนะครับผมสองตัวโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้พี่นนท์ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปและเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆกับพี่นนท์สำหรับคลิปนี้พี่นนท์ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับ